นักข่าวขึ้นไปก่อนนะครับเคลียร์โป๊ะก่อนนะครับโป๊ะมารับน้ำหนักได้ไม่เยอะช่วงนี้หน้าน้ำหลากนะครับ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนนะครับ
พี่นั่งนี่
ตรงนี้ก็ได้นั่งตรงไหนก็ได้
พี่อยู่ตรงนี้ก่อนพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เจอแล้วพี่ใจเย็น
พ่อใส่นาฬิกาที่หนูซื้อให้ด้วย พ่อรักหนูมากเลย
ซื้อนานยังจ๊ะ
หนูซื้อให้ตั้งแต่พ่อลำบากแล้วพ่ออยากได้
กี่บาทจ๊ะ
4,000 บาท
เป็น10 ปียังเอ่ย
ไม่ค่ะ วันเกิดพ่อ
พ่อก็ใส่ติดตัวตลอด
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยรู้ไหมว่าคุณพ่อใส่นาฬิกาของเรา
รู้ตลอดว่าหนูซื้อให้พ่อชอบใส่นาฬิกา
แล้วหลักฐานอื่นไหมมีอะไรที่ชัดเจนว่าเป็นคุณพ่อ
เสือรอยเสือรอยรูปเสือหน้าอก ก็แม่รักไม่หวังสิ่งตอบแทนด้วย หนูทำให้พ่อทุกอย่าง พ่ออยากได้อะไรอยากกินอะไร พ่อจะจอดน้ำอยู่ท่าไหนไม่ว่าจะลงเรือลำบากแค่ไหนหนูก็ไปหาพ่อ
ครั้งสุดท้ายที่เจอพ่อก่อนเสียชีวิตวันไหนจ๊ะ
เจอทุกวันเจอตลอดหนูจำไม่ได้ว่าหนูเจอตลอด
ก่อนหน้านี้คุณพ่อได้พูดอะไรเป็นลางหรือว่าบอกเหตุอะไรไหม
ไม่
ไม่พูดอะไรเลยใช่ไหม
ไม่แต่พ่อไม่เคยพูดมาเหนื่อยพ่อไม่เคยพูดเลย
อืม
มีแต่ว่าถ้าพ่อ หนูก็เคยเอาพ่อมาตอนพ่อลำบาก
อืม
พ่อไม่มีเงินกินข้าวหนูก็ช่วยตลอด
อืม ก่อนหน้านี้ที่ไม่มีเงินกินข้าวคุณพ่อขับเรือไหมจ๊ะ
ยังไม่ขับค่ะพ่อมาเพิ่งมาขับตอนขึ้นมาจากใต้แล้ว
อ๋อก่อนหน้านี้คุณพ่ออยู่ใต้
หนู
ลำบาก
ใช่ค่ะ
ต้องแสดงความเสียใจกับคุณผู้หญิงด้วยนะจ๊ะเข้มแข็งไว้นะครับ
พ่อหนูก็บอกกับพ่อว่า หนูอธิษฐานว่า ขอให้หนูอะเจอพ่อเป็นคนแรก
อืม
จะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถึงเราจะช่วยเขาไม่ได้ช่วยพี่ๆเขาไม่ได้แต่ขอให้หนูเจอพ่อเป็นคนแรก
แล้วก็เป็นไปตามอธิษฐาน
พ่อได้ยินหนู
ในครอบครัวเจอเป็นคนแรก
พี่นั่งยัง
ตรงนี้ก็ได้นั่งตรงไหนก็ได้
พี่อยู่ตรงนี้ก่อนพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เจอแล้วพี่ใจเย็น
พ่อใส่นาฬิกาที่หนูซื้อให้ด้วย พ่อรักหนูมากเลย